สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำขนมหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะมีชื่อว่าบุหลันดั้นเมฆนะคะหรือว่า ขนมใบเตยนั่นเองค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นำใบเตยนะคะล้างน้ำให้สะอาดค่ะจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะคั้นเอาน้ำใบเตยกันค่ะ เราจะใช้น้ำใบเตยอยู่ที่ประมาณ130 ml นะคะ ได้น้ำใบเตยแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะแล้วก็ไปเตรียมในส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะประมาณ70กรัมค่ะแล้วก็เท้ายายม่อม2ช้อนโต๊ะเกลือป่นค่ะประมาณปลายช้อนชาค่ะ ในส่วนของน้ำใบเตยนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นก็คนให้ละลายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะเสร็จแล้วก็นำมาผสมกับตัวแป้งได้เลยค่ะ เราจะค่อยๆทยอยใส่ลงไปทีละนิดค่ะจากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ คนจนแป้งละลายดีไม่จับตัวกันเป็นเม็ดๆนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นมะลิค่ะประมาณสัก2หยดค่ะ นำมากรอง1รอบค่ะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะแล้วก็ไปเตรียมในส่วนของหน้าขนมกันต่อเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะแล้วก็ไข่แดงค่ะ2ฟองจากนั้นก็นำใบเตยนะคะมาขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ใบเตยนะคะจะช่วยเพิ่มความหอมค่ะแล้วก็ดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเลย จากนั้นเราก็นำแป้งที่ผสมกับน้ำใบเตยเมื่อสักครู่นี้นะคะนำกะทิใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งซึ้งค่ะ ต้มจนน้ำเดือดเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พิมพ์ลงไปนึ่งประมาณสัก 5 นาทีค่ะ หรี่ไฟลงนะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมที่เตรียมไว้ลงไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ ประมาณสัก 7 นาทีค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยหน้าขนมหยอดลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งต่อไปจนสุกเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งต่อไปประมาณ 5-6 นาทีค่ะ ขนมก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ยกลงมาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ขนมหน้าตาสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ และที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ